สำหรับวันนี้อะตอมิกซามูไรระดับ UR ก็ได้ทำการอัปเดตลงตู้กาชาตั๋วดำเซิร์ฟเวอร์จีนเรียบร้อย รวมไปถึงโหมดทดสอบการเล่นตัวละครตัวนี้ก็อัปเดตมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้เดี๋ยวกระผมเองจะพาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการโจมตีต่างๆของเจ้าตัวอะตอมิกซามูไรระดับ UR ว่าสรุปแล้วโดยรวมรายละเอียด skill ของเขามันเป็นมาและก็ดีอะไรยังไงกันบ้างแต่ที่สำคัญอย่างแรกเลยก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ แมนช็อปบริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกมและ ยู ไอ ดี จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับว่าณตอนนี้อะตอมิกซามูไรระดับ UR ได้ทำการอัปเดตลงตู้กาชาตั๋วดำเซิร์ฟเวอร์จีนเรียบร้อย และการมาของเขาเนี่ยยังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกด้วยนะคุณผู้ชม ตั๋วแดงที่เขาแจกโดยรวมทั้งหมด สี่สิบ ใบ แถมยังมีตั๋วม่วงนะตรงนี้แจกอีก สิบ ใบด้วยนะ ที่สำคัญยังมีกิจกรรมการเปิดกาชาการันตี SSR แบบเลือกให้เราด้วย ซึ่งณตอนนี้ผมเองเปิดไป สอง ครั้งละ ก็จะได้ตัวละครตัวใหม่มา หนึ่ง ตัวนั่นก็คือเจ้าตัวงูเมดูซ่า เดี๋ยวรอเปิดครบอีกทีหนึ่งค่อยมาเลือกนะครับว่าผมจะเอาตัวละครตัวอะไรสำหรับ SSR ส่วนการการันตีของเจ้าตัว Atomic Samurai ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาดันแถมเบิ้ลตรงนี้มาด้วยนั่นก็คือ สามร้อยยี่สิบ ใบ ได้พวกเศษอัปเกรดหินต่างๆไปเลยนะครับระดับ SSR บวกแถมยังมีอาวุธอุปกรณ์มาด้วยนะระดับ SSR บวกแต่นะตอนนี้นะจุดๆนี้ตัวดำผมเหลือแค่ ห้าสิบ ใบเท่านั้น ไม่เพียงพอแก่การเปิดหาเจ้าตัวนี้แบบจริงๆจังๆแต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันต่อกระผมเองก็อยากจะขอแวะขายของกันหน่อยจ้า ตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ว วิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ ยี่สิบ บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้ รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมาย
Okay.
เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆ แล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้โลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมขายของแล้วก็พูดเกริ่นหัวเรื่องไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นหลักของเขากันดีกว่านั่นก็คือการ Review ตัวละครตัวนี้แบบเต็มๆ อย่างแรกก็จะเป็นโมเดลการยืนภายในเกม ซึ่งโมเดลอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบปกติ และส่วนโมเดลรูปร่างของการติดผลกระหน่ำจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม โอ้โห ถือดาบมาอย่างยาวเลยนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติของเขากันบ้าง ซึ่งการโจมตีปกติของเขาเนี่ยจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วก็จะมีโอกาสอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดสถานะบดขยี้ไปเลยจำนวน สอง รอบ damage ที่ตัวละครตัวนั้นจะโดนเพิ่มเติมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ในเรื่องการโจมตีปกติของเขาเนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรน่าสนใจนะ เพราะ damage พื้นฐานมันก็อยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมยังติดบดขยี้แบบธรรมดาไปอีก อีกทั้งการบดขยี้ของเขา damage ดันน้อยลงด้วยนะครับนั่นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับโซนิกร่างแรกแล้วเนี่ยมันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ห่างกันตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์แน่ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู ultimate พร้อมกับแอนิเมชันของเขากันบ้างดีกว่า ซึ่งเจ้าตัวอะตอมิกจะทำการโจมตี ultimate นะครับผม combo ต่อเนื่อง ห้า ครั้งใส่เป้าหมายทั้งทีม ด้วยความเสียหายทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐาน แถมยังมีโอกาสอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เป้าหมายตัวนั้นๆนะครับผมติดสถานะบดขยี้แบบใหม่แบบพิเศษเบิ่มๆไปเลยคือลือคือลือสองรอบ และยังทำให้ตัวละครที่ถูกบดขยี้อันนี้เนี่ยโดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์หากอะตอมิกซามูไร ยู อาร์ ทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม damage มันก็จะแรงขึ้นมาเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถทับซ้อนเอฟเฟกต์นี้ได้สูงสุด สาม ชั้น ถ้าให้พูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าบดขยี้เนี่ยมันมีการติด stack stack ยิ่งเยอะยิ่ง damage แรงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูนะสำหรับรอบแรกฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่มีบดขยี้เจ้าตัวอะตอมิกทำการโจมตีไปก่อนครับผมเพื่อให้ติดบดขยี้ทั้งทีม จังหวะนี้ก็ฟาดกันไปแบบเต็มๆ damage จะเข้าอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าเองฮะ หลังจากที่ฝั่งศัตรูนั้นติดบดขยี้ไปเป็นที่เรียบร้อย ลองดู ultimate อีกครั้งหนึ่งครับผมจังหวะนี้ บับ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 โอ้โหล่อไปห้าล้านห้านี่ขนาดฝั่งตรงข้ามมีโล่ของเจ้าตัว Super Dark Child SSR บวกอยู่นะ damage ถือว่าเข้าแรงได้พอสมควร และจังหวะนี้เบิ้ลต่ออีกครับผมจากสถานะ King เข้าไปอีกเก้าล้านหนึ่งฮะโอ้โห ยิ่งตีซ้ำยิ่งแรงครับผม เอามา combo คู่กับ King UR เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรของโคตรดีนะ เนื่องจากการโจมตี ultimate ของเขาเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ สาม ครั้งใน หนึ่ง turn เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเบิ้ลกันอีกหนึ่งรอบครับผมจังหวะนี้ damage เข้าไปโอ้โหเจ็ดล้าน ยังไม่หมดครับ เสริมเติมต่อไปอีกหนึ่งทีครับ ไปยังไงต่อฮะเจ็ดล้านแล้วก็บวกอีกเจ็ดล้านสามพร้อมกับมีเบิ้ลต่อจากสถานะ King UR อีกครับผมโอ้โห มันตีรัวๆซะเหลือเกิน และส่วน passive skill ติดตัวของเขานี่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าถ้าเกิดเขาตายก็จะมีการเกิดใหม่ลด damage ที่ไม่ใช่ cri ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดการบาดเจ็บลงนะครับผมจำนวนสี่ turn และอันสุดท้ายก็จะเป็น skill ปลุกตื่นของเขาอันนี้ดีมากๆครับเพราะเมื่อเราเข้าสู่สนามเมื่อไหร่เจ้าตัว Atomic Samurai ระดับ UR ตัวนี้จะทำการ ulti ฟรีๆหนึ่งครั้งทันทีรูปแบบของการใช้งานจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อเข้าเกมปุ๊บ Atomic จัดให้แบบเน้นๆครับ ultimate เป็นไงโอ้โหแบบเข้าใจง่ายสุดๆพร้อมยังมีการเบิ้ล ulti ต่อเข้าไปอีกครับในส่วนนี้ผมกด auto <laughs> ลืมกดปิดครับขออภัยเมื่อกี้ เอาเป็นว่าเมื่อเริ่มเข้าเกมเนี่ยเจ้าตัวอะตอมิกจะทำการ ulti ฟรีหนึ่งครั้งนะ โดยความเสียหายทักษะของเขาจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังมีการบวกเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวบดขยี้เพิ่มเติมเข้าไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถ ulti ฟรีได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบ และทางฝั่งตรงข้ามเองยังโดนลดพลังโจมตีลงไปอีกด้วยนะครับจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์อีกทั้งเจ้าตัวอะตอมิกซามูไรระดับ UR ยังได้รับสถานะการดูดเลือดมาอีกจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเลือดที่เขาดูดเนี่ยจะเป็นการดูดเลือดสีเขียวและสีขาวได้ทันที ซึ่งการดูดเลือดนะตรงนี้เขาจะสัมพันธ์กับหลอดสีขาวที่เป็น core ใหม่ของเจ้าตัวโบรอส UR ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทีมของเรานั้นใช้ core โบรอส UR การดูดเลือดตรงนี้จะเป็นการดูดเลือดส่วนเกินมาเป็นเกราะแห่งพลังชีวิตหลอดสีขาวที่คูณห้าคูณหกอยู่บนหัว แต่ถ้าเกิดทีมของเรานั้นเป็นตัวละครธรรมดาเป็น core ธรรมดา สถานะการดูดเลือดตรงนี้ก็จะได้รับเป็นการฟื้นฟูเลือดหลอดสีเขียวด้านบนมาแทน โดยรวมหลักๆเลยนะครับเจ้าตัวอะตอมิกซามูไรขั้น UR ก็จะมีประมาณนี้รายละเอียด skill ต่างๆของเขาจะเน้นในเรื่องของการบดขยี้ฝั่งศัตรูล้วนๆนะครับยิ่งเราสามารถทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติดบดขยี้เยอะเท่าไหร่ตี stat combo ไปเยอะเท่าไหร่ damage ของตัวละครของตัวมันเองก็จะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งตัวละครของเขายังสามารถลดพลังโจมตีของฝั่งศัตรูได้อีก และมันยังไป combo คู่กับเจ้าตัวโบรอส UR กับเจ้าตัวคิง UR ได้ด้วย เดี๋ยวผมพามา combo ให้ดูอย่างแรกอะตอมิกเปิดฟรีไปก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราจะได้ ulti ต่อนะครับผมพร้อมกับดูดเลือดสีขาวไปด้วยลองสังเกตดูเห็นไหมโอ้โห คือดูดเยอะมาก แถมเจ้าตัวคิงของเรา ulti ฟรีมาอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นอะตอมิกจะได้ ulti ฟรีเพิ่มอีกหนึ่งรอบ แถมการ ulti ตรงนี้มันติดกระหน่ำสีแดงไปด้วยนะครับ ภายในหนึ่ง turn เจ้าตัวอะตอมิกของเรา ulti ได้สูงสุดอยู่ที่ สาม ครั้งเลยนะคุณผู้ชม และนี่ก็จะเป็นข้อมูลใหม่ทั้งหมดของเจ้าตัวอะตอมิกซามูไรระดับ UR เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แบบเต็มที่ รวมไปถึงเดี๋ยวภายในโอกาสหน้ากระผมเองก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชม การทำตัวละครตัวนี้แบบปั้นจนสุดไม่ว่าจะเป็น ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วง พร้อมกับ ultimate ของเขาเป็นอุปกรณ์เฉพาะ สาม ดาวและที่สำคัญไอ้เจ้าตัว skill ปลุกตื่นตรงนี้เลเวลที่ สอง จะดูดีดูโหดกว่าเดิมตรงนี้หรือไม่ ยังไงสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน